วันนี้ณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร มีคณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป เดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน หลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้าย ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแถลงการสำนักพระราชวัง และอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัด ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อาทิ กระทรวงการต่างประเทศ สำนักงานเขตหลักสี่ โรงพยาบาลนครปฐม สภาเกษตรกรแห่งชาติ นายพิชัย ชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะ สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ชมรมผู้รู้คุณแผ่นดิน ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน กองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สำหรับแจกันดอกไม้ที่หน่วยงานต่างๆนำไปถวาย โปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวภายในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เพื่อพระราชทานเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็ว